สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษานะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับงานวิจัยทางด้านไวรัสนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคร่าวๆนะคะ ว่าการวิจัยไวรัสวิทยาเนี่ยเขาทำอย่างไรกันบ้างนะคะ สำหรับไวรัสนะคะ ภาษาละตินแปลว่า poison หรือว่าพิษนะคะ เจ้าไวรัสเนี่ยเขาเป็นอนุภาคชนิดหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่สิ่งมีชีวิตโดยสมบูรณ์นะคะ เขาต้องอาศัยสิ่งมีชีวิตอื่นในการเจริญเติบโต เราเรียกว่าเป็น obligate intracellular parasites นะคะ สำหรับในรูปนี้เนี่ยไวรัสก็คือตัวที่มีหนามนะคะ ที่อยู่ท่ามกลางเซลล์อื่นๆนั่นเองนะคะ ไวรัสทำให้เกิดโรคนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรามากมายนะคะ อย่างในปัจจุบันเนี่ยโรคก็คือโควิด สิบเก้า ก็เกิดจากไวรัสนะคะ ถ้าในสมัยก่อนก็เช่นโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ โรค ไข้สมองอักเสบนะคะ ก็เป็นสาเหตุเกิดจากไวรัสนะคะสำหรับวิธีการศึกษาไวรัสเนี่ย เราจะต้องใช้หลาย ๆ วิธีด้วยกันในการ ศึกษาเขานะคะ ถ้าเราจะมองเห็นไวรัสเนี่ย เราก็ต้องมองผ่านกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนะคะ ไม่สามารถมองด้วยกล้องจุลทรรศน์ธรรมดาได้นะคะ การแยกไวรัสให้บริสุทธิ์ก็ต้องใช้การปั่นเหวี่ยงที่ความเร็วสูงมากนะคะ การตรวจไวรัสมีทั้งการตรวจไวรัสโดยตรงนะคะ หรือการตรวจโดยอ้อมโดยดูจากแอนติบอดีต่อไวรัสนะคะ การนับไวรัสก็จะต้องมีวิธีการทำที่ใช้เทคนิคพิเศษนะคะสำหรับการเลี้ยงการเลี้ยงไวรัสนะคะจะต้องเลี้ยงในเซลล์ host เท่านั้นนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะแสดงสาธิตนะคะ วิธีการเลี้ยงเซลล์ host นะคะ ซึ่งเป็นเซลล์เจ้าบ้านของไวรัส ให้กับนักเรียนนักศึกษาได้ชมกันด้วยนะคะ Animal Cell Culture ก็คือการเลี้ยงเซลล์ที่มาจากสัตว์ทดลองนะคะ หรือว่าสัตว์อื่นๆ แล้วนำเซลล์ออกจากสัตว์เหล่านั้น มาเพาะเลี้ยงในจานเพาะเลี้ยงเพื่อนำไปใช้ เลี้ยงไวรัสต่อไป ในภาพนี้คือนำเซลล์ออกมาจากหนูไมซ์นะคะ แล้วก็ผ่าตัดเอาเซลล์เขาออกมา มาเลี้ยงในหลอดทดลองที่มีอาหารเลี้ยงเซลล์ หลังจากนั้นก็จะ plate เซลล์ลงใน flask ที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เป็นการเพิ่มจำนวนเซลล์เพื่อเอาไว้ใช้เลี้ยงไวรัสนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเจริญที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส นี่ก็คือหน้าตาของเซลล์นะคะ ที่ชื่อว่า Vero cell ซึ่งเป็นเซลล์ของไต ลิงเขียวแอฟริกัน ที่ สามารถใช้เพาะเลี้ยงไวรัสได้หลายชนิดเลยทีเดียว ซึ่ง เวลาเราจะเลี้ยงไวรัสก็ต้องเลี้ยงเซลล์ Vero นี้ขึ้นมาให้เป็น monolayer หรือว่าเป็นเซลล์ชั้นเดียวเหล่านี้ เราจะต้องใช้เครื่องมืออะไรบ้างในการเลี้ยงไวรัสนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาชมเครื่องมือเครื่องใช้บางส่วนนะคะที่ใช้ในการเลี้ยงไวรัส สำหรับ การเรียนการสอนนะคะ หรืองานวิจัยทางด้านไวรัสของภาควิชาจุลชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล นั้นก็มีไวรัสหลายชนิดด้วยกันนะคะ ที่เราทำการศึกษาวิจัย เช่น เดงกีไวรัส หรือไวรัส ไข้เลือดออกนะคะ ซิก้าไวรัส ไข้ซิก้า ซาโควีทู โรคโควิด สิบเก้า อินฟลูเอนซ่าไวรัส ไข้หวัดใหญ่ และ เอช ไอ วี ไวรัสเอดส์นะคะ ไวรัสเหล่านี้เนี่ย อาจารย์ของภาควิชาจุลชีววิทยาเนี่ย ก็ทำวิจัยนะคะ เช่น ทำวิจัยเกี่ยวกับวัคซีน หรือว่าหาตัวยาที่จะฆ่าเชื้อไวรัสเหล่านี้นะคะ เพื่อ ประโยชน์กับ มนุษยชาตินั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับการทำวิจัยทางด้านไวรัสเนี่ย จะต้องทำในตู้ ปลอดเชื้อหรือว่าตู้ชีวนิรภัยนะคะ ที่ ปราศจากเชื้อโรค แล้วก็ปลอดภัยกับผู้ปฏิบัติงานนะคะ การวางของในตู้ก็ต้องวางอย่างเป็นระเบียบ ของใช้ที่ใช้ภายในตู้ก็ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนะคะ แล้วก็จะมีพวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์เป็นยา อ่า เป็นน้ำยาสำหรับฆ่าเชื้อโรคนะคะ ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยก็จะต้องผ่านการอบรมนะคะ Biosafety นะคะ สำหรับปฏิบัติการที่หนึ่งนะคะ จะแสดงการเก็บเซลล์ภายใต้ความเย็นจัดนะคะ คือการที่ เซลล์ culture พวกนี้เนี่ยจะอยู่ได้นานเนี่ยเราอาจจะต้องมีการเก็บไปในอุณหภูมิต่ำนะคะ อันดับแรกเราก็จะเอาเซลล์นะคะ ที่มาจาก หลอดทดลองนะคะ ไปปั่นด้วยความเร็วสูงก่อนนะคะ เพื่อทำให้เซลล์เนี่ย ตกเป็นตะกอนที่ ก้นหลอดนะคะ เพื่อจะจะนำเซลล์ไปใช้นะคะ อันนี้ก็คือเครื่อง centrifuge หลังจาก balance แล้วก็จะกด start นะคะ ให้เครื่องทำงาน หลังจาก centrifuge แล้วเนี่ยเซลล์ก็จะตกเป็นตะกอนอยู่ที่ก้นหลอดนะคะ สำหรับการทดลองนี้เนี่ยเขาก็จะ ทดลองว่า สูตรของมีเดียสำหรับเก็บเซลล์เนี่ยนะคะ ต้องมี ดี เอ็ม เอส โอ หรือไม่มี ดี เอ็ม เอส โอ นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็น สารที่จะทำให้ เซลล์เนี่ยไม่ตายในภาวะเย็นจัดนะคะ การเก็บเซลล์ก็จะเก็บใน liquid nitrogen นะคะ แล้วก็อุณหภูมิต่ำมากๆ เช่น ลบเจ็ดสิบองศานะคะ ถ้า liquid nitrogen นี่ก็ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดองศาเลยนะคะ สำหรับ นักวิจัยคนนี้นะคะ เขาก็กำลังเขียนหลอดทดลองนะคะ ว่า หลอด cryotube ที่จะเก็บที่ความเย็นนี้เนี่ยอาจจะใช้เซลล์อะไรนะคะ ก็เขียนว่า Vero นะคะจำนวนเซลล์เท่าไหร่ วันที่เก็บนะคะ แล้วก็ สูตรอาหารที่ใช้นะคะ ก็เวลาทำการทดลองอะค่ะ เราก็จะต้องทำการ เขียนนะคะ หรือว่า label หลอดทดลองให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำงานนะคะ จะได้รู้ว่าเราจะใส่อะไรลงไป ในหลอดนั้นๆนะคะ หลังจาก label เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะนำเซลล์ที่ปั่นตกตะกอนเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาเปลี่ยน media โดยการเท media เก่าออกนะคะ แล้วก็จะนำ media หรือว่าอาหารเลี้ยงเซลล์นะคะ ที่มีนะคะ ดี เอ็ม เอส โอ เป็นสารป้องกัน การตายของเซลล์ในภาวะเย็นจัดนะคะ จะเติม media ที่มี ดี เอ็ม เอส โอ ลงไปนะคะ เห็นไหมคะ การใช้ pipette ต่างๆเนี่ยก็จะได้รับการฝึกฝนนะคะ ให้ใช้อย่าง ถูกวิธีระมัดระวังนะคะ การแต่งกายของคนที่ทำวิจัยทางไวรัสอะค่ะ ก็จะต้อง ใส่เสื้อกาวนะคะ ใส่ถุงมือ ใส่แมสนะคะ อันนี้ก็จะเพื่อความปลอดภัยของคนทำงานนั่นเองนะคะ หลังจากที่เขาใส่มีเดีย ที่มี ดี เอ็ม เอส โอ นะคะสำหรับเก็บเซลล์ลงไปแล้วนะคะ เขาก็จะ ดูดเป่า mix ให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็จะ แบ่งนะคะ เซลล์เหล่านั้นเนี่ยค่ะ ออกเป็นหลอดเล็กๆนะคะสำหรับการเก็บ ใน liquid nitrogen หรือว่าใน ตู้ลบ แปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ การที่เราแบ่งเซลล์เนี่ยก็จะทำให้ เวลาที่เรานำเซลล์ออกมาเนี่ยค่ะ เราก็จะนำเซลล์ออกมาทีละหลอดนะคะนำมาใช้ทีละหลอด เราเราก็จะมีเซลล์ หลายสต็อกในการทำงานนะคะ นี่เขาก็แบ่งเซลล์นะคะ ออกเป็นสี่หลอดด้วยกันนะคะ แบ่งเซลล์เสร็จแล้วนะคะ อ่า เขาก็จะนำไปเก็บนะคะในตู้เย็นที่ ความเย็น ต่ำมากนะคะ ก็คือตู้ลบแปดสิบองศาเซลเซียสนะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่า cryo box สำหรับเก็บเซลล์นะคะ ซึ่งเซลล์ที่เก็บเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิค่อยๆเย็นทีละน้อยนะคะ เซลล์จะได้ไม่แตกนะคะในขณะที่เก็บ ที่อุณหภูมิลบแปดสิบองศาเซลเซียสนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มี cryo box ตัวนี้เนี่ย เซลล์ก็อาจจะช็อกเพราะความเย็นจัดอย่างรวดเร็วได้นะคะ ค่ะ เราก็จะเก็บ cryo box ไว้ใน ลบแปดสิบองศาเป็นเวลาหนึ่งคืนนะคะ หลังจากนั้นก็หยิบออกจาก cryo box แล้วก็ใส่ในกล่องธรรมดาได้เลยนะคะ อ่าสำหรับการทดลองนี้เนี่ย นอกจากจะพิสูจน์เรื่องมีเดียต้องมีหรือไม่มี ดี เอ็ม เอส โอ แล้วนะคะ เขาก็จะพิสูจน์ได้ว่าระหว่างความเย็นที่ลบแปดสิบองศากับใน liquid nitrogen เนี่ย อันไหนจะเก็บเซลล์ได้ดีกว่ากันนะคะ เพราะการเก็บเซลล์เนี่ย เราจะเก็บที่อุณหภูมิต่ำแบบ มากๆเลยนะคะ อย่าง liquid nitrogen เนี่ย ก็จะอยู่ที่ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดองศาเซลเซียสนะคะ เดี๋ยวพอเขาเปิด นักศึกษาก็จะเห็นว่ามีไอของ liquid nitrogen นะคะ อ่าเขาก็จะแขวนไว้ที่ไอของ liquid nitrogen เนี่ย เป็นเวลาหนึ่งคืนนะคะ ก็คือค่อยๆให้เย็นเหมือนกันในอ่าชั้นไอของ liquid nitrogen อ่ะสมมติผ่านไปแล้วหนึ่งคืนนะคะ เขาก็จะนำเซลล์อันเนี้ย อ่ามาใส่ลงใน เคนเขาเรียกว่าเคนสำหรับเก็บเซลล์นะคะ หรือว่า rack สำหรับเก็บเซลล์นะคะ แล้วก็จะเอาไปจุ่มใน liquid nitrogen นะคะ ค่ะ ก็จุ่มลงในถัง liquid nitrogen นะคะ เพื่อเก็บเซลล์ในระยะยาวต่อไปนะคะ cell culture ที่เก็บด้วยวิธีนี้เนี่ยอาจจะมีชีวิตอยู่นะคะ ได้ถึง สิบ ปีเลยทีเดียว เวลาใช้เขาจะหยิบออกมาละลายทีละหลอด แล้วก็สามารถเอามาใช้เลี้ยงไวรัสได้นะคะ ค่ะ แลบต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแลบเกี่ยวกับการ subculture เซลล์นะคะ Cell culture เนี่ยค่ะ ก็มีอายุในการเจริญเติบโต ถ้าเขาโตจนเต็ม flask แล้วนะคะ เราก็จะต้องมีการสับ culture นะคะ หรือว่านำไปเลี้ยงใหม่ใน flask ใหม่นะคะอ่าอย่างเช่นอันนี้เขาเรียกว่าการเจริญเติบโตเต็ม flask แล้วนะคะ หนาแน่นเซลล์หนาแน่นแล้วนะคะอ่าผู้วิจัยคนนี้ก็จะทำการสับ culture นะคะ หรือว่าอ่าเปลี่ยน flask ให้เขาใหม่นะคะ อันดับแรกเขาก็จะดูด media เก่าทิ้งไป media ก็คืออาหารเลี้ยงเซลล์นั่นเองนะคะ media เก่าเนี่ยก็จะมีขยะมีของเสียของเซลล์ก็จะดูดทิ้งไป เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะล้างเซลล์ด้วยสารละลาย พี บี เอส นะคะ ซึ่งเป็นสารละลายที่มีความใกล้เคียงกับ media แต่ไม่มีโปรตีนนะคะ จะได้ไม่ต้องสกปรกมาก คือ พี บี เอส นี่เหมือนคล้ายๆน้ำเกลือสำหรับล้างเซลล์ อ่า แล้วก็จะดูด พี บี เอส ออกไป เสร็จแล้วก็จะย่อยเซลล์ด้วยทริปซิน ทริปซินก็คือเอนไซม์สำหรับการย่อยเซลล์ เมื่อสักครู่นี้นะคะ นักศึกษาก็จะเห็นว่าเซลล์เนี่ยแผ่เต็ม flask เลย แต่เมื่ออยากจะย่อยให้เซลล์หลุดออกจาก flask นะคะก็จะต้องใช้เอนไซม์ทริปซินย่อยนะคะ ทริปซินทำงานได้ดีที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา เขาก็เอาไป incubate ที่ตู้ สามสิบเจ็ด องศาอ่ะแล้วก็เอามาดูใต้กล้องอีกครั้งหนึ่งว่าเซลล์เนี่ยหลุดจาก flask หรือยัง อ่าและนี่ก็คือภาพของเซลล์ที่หลุดจาก flask แล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ หลังจากนั้นเขาก็จะเคาะ เคาะ flask นะคะ เพื่อทำให้เซลล์หลุดดีๆ แล้วก็จะนำ media หรืออาหารเลี้ยงเซลล์ใหม่เนี่ยใส่ลงไปแทนนะคะตอนนี้ก็เซลล์ก็หลุดแล้ว ใส่ media ลงไปแล้วก็ mix หรือว่าดูดเป่าให้เซลล์กระจายตัว แล้วก็นำไปนับเซลล์ด้วย hemacytometer ซึ่งเป็นสไลด์สไลด์ที่มีตารางสำหรับนับเซลล์นะคะ ย้อมสี จะได้เห็นชัดๆว่าเซลล์นั้นน่ะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต เรียกว่าสี trypan blue นะคะ เราก็จะมองเห็นว่าเซลล์ที่มีชีวิตเนี่ยก็จะใสวาวแบบนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็จะนับเซลล์ แล้วก็ คำนวณว่าจะต้องอ่าดูดเซลล์เนี่ยเก็บไว้ กี่มิลลิลิตร แล้วก็เติม media ใหม่ลงไปกี่มิลลิลิตร อันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนโดยสรุปของการเลี้ยงเซลล์ นะคะ ก็คือต้องมีการล้างเซลล์ ย่อยเซลล์ด้วยทริปซิน แล้วก็ ดูดเป่าให้เซลล์กระจายแล้วไปนับ นับแล้วก็คำนวณออกมาว่าใช้เซลล์เท่าไหร่นะคะ อ่ะสำหรับแลบสุดท้ายที่จะให้ชมสาธิตในวันนี้ก็คือการเตรียมอาหารเลี้ยงเซลล์เพื่อเลี้ยงไวรัส นะคะอาหารนี้จะเป็นอาหารเลี้ยงเซลล์เพื่อนำเซลล์ไปเลี้ยงไวรัสอีกทีหนึ่ง อาหารเลี้ยงเซลล์เนี่ยจะมาในรูปของผง powder ซึ่งเราก็สามารถซื้อได้จากบริษัทที่ขายอาหารเลี้ยงเซลล์เหล่านี้นะคะ วิธีเตรียมเนี่ย ก็ตอนที่เตรียมเนี่ยสามารถทำนอกตู้ชีวนิรภัยได้ในบางขั้นตอนก็คือขั้นตอนการละลาย ผงมีเดีย นะคะ ก็ใช้ บีกเกอร์ใส่น้ำมี stirrer ปั่น แล้วก็เทผงมีเดียลงไปหลังจากนั้นวัด พี เอช ดูจะพบว่าเป็นสีเหลืองเนื่องจากว่ายังเป็นกรด ประมาณห้าเราจะต้องเติมโซเดียมไบคาร์บอเนตลงไปนะคะเพื่อปรับ พี เอช ให้ประมาณเจ็ดนี่เป็นสีแดงแล้วนะคะ พี เอช เมื่อเป็นเจ็ดแล้วเราก็จะนำ มีเดีย ที่พร้อมแล้วเนี่ยมากรองผ่านเครื่องกรอง ที่มี membrane อยู่ตรงกลางนะคะซึ่งขั้นตอนนี้ต้องทำใน hood นะคะเพราะว่าหลังจากกรองแล้วเนี่ยจะ sterile แล้ว นี่ก็คือการเทมีเดียลงไปบน กรวยด้านบนนะคะหลังจากนั้นก็จะเปิดปั๊ม เพื่อ ดูดอากาศ นะคะดูดอากาศออกแล้วก็จะดึงมีเดียเนี่ย ผ่าน membrane ที่อยู่ตรงกลางนะคะซึ่ง membrane นี้จะกรอง particle ของแบคทีเรียกรองไวรัสกรองเชื้อรากรองทุกอย่างเพื่อให้มีเดียเนี้ย ปราศจากเชื้อ นะคะอันนี้ก็คือขั้นตอนการกรองมีเดีย หลังจากกรองเสร็จแล้วเขาก็จะ อ่าอันนี้สมมุติว่ากรองเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะ ต้องมีการ test ว่า มีเดียหรืออาหารที่เตรียมเสร็จแล้วเนี่ย มีความ สะอาดนะคะ ปราศจากเชื้อโรคจริงหรือเปล่า เขาก็จะนำ อาหารส่วนหนึ่ง ไป อินคูเบต หรือว่าบ่มเพาะ ที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา ถ้าอาหารนั้นสะอาด กรองได้ดี ไม่มีเชื้อโรค ไม่มีไวรัส ไม่มีแบคทีเรีย ไม่มีเชื้อราปน มีเดียที่เอาไปบ่มที่ สามสิบเจ็ด องศาเนี่ย ก็จะใส นะคะ คือเป็นสีแดงใส ไม่มีตะกอน ไม่มีความขุ่น ไม่มีเชื้อราหรือแบคทีเรียเกิดขึ้นนั่นเอง ก็จะสามารถใช้ อาหารนี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสามปฏิบัติการที่ แสดงให้ชมคร่าวๆว่าเวลา ทำวิจัยเกี่ยวกับไวรัสเนี่ย ก็จะต้องอาศัย ขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับการเลี้ยงเซลล์ host นะคะ เพื่อเอามาทดสอบไวรัสนะคะ ซึ่งก็จะต้องทำในตู้ ชีวนิรภัยหรือว่าตู้ปลอดเชื้อ หรือภาษาอังกฤษก็คือ บี เอส ซี Biosafety Cabinet นะคะ แล้วก็จะต้องทำโดย นักวิจัยหรือว่านักศึกษาหรือว่าอาจารย์ที่ผ่านการอบรม Biosafety สำหรับการเรียนการสอนงานวิจัยไวรัสวิทยาของภาควิชาจุลชีวจุลชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ ก็ มีงานวิจัยที่ น่าสนใจเกี่ยวกับไวรัสที่สำคัญนะคะ กับ ชีวิต ประจำวันของเรานะคะ อย่างไข้เลือดออกนี่ก็ยังมีระบาดอยู่เรื่อยๆนะคะ หรือซิก้านี่ก็ระบาดเป็นบางปี ซาโควีนี่โอ้โหมา ล่าสุดเลยนะคะ สำหรับนักวิจัยเหล่านี้ที่ผลิตจากภาควิชาจุลชีววิทยานี่ก็คือทำเพื่อ องค์ความรู้นะคะที่ได้รับจากงานวิจัยทางด้านไวรัส ก็จะถูกนำไปใช้เพื่อการรักษาและป้องกันโรคที่เกิดจากไวรัสนั่นเองนะคะ สำหรับนักศึกษานะคะที่สนใจเรียนหรือว่าทำงานวิจัยทางด้านไวรัสวิทยานะคะ ก็สามารถสมัครนะคะเข้าสู่โปรแกรมของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ซึ่งถ้าเป็นระดับปริญญาตรีก็คือโปรแกรมชีววิทยานะคะ แล้วก็จะได้เรียนและทำโปรเจกต์เกี่ยวกับไวรัสเนี่ยในช่วงชั้นปีที่สาม ส่วนนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกนี่ก็จะมีงานวิจัยเกี่ยวกับไวรัสมากมายดังที่กล่าวไปแล้วนะคะ ทางภาควิชาจุลชีววิทยาก็ยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาที่สนใจที่จะทำวิจัยเกี่ยวกับไวรัสวิทยาทุกท่านนะคะ สำหรับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ให้ความสนใจในคลิปวิดีโอเรื่องอการทำวิจัยไวรัสทำอย่างไรนะคะ